นี้จะมาบำรุงต้น ต้นสลัดนะครับ ด้วย อี เอ็ม Extra ครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์กลุ่มพิเศษ ดินดีและน้ำดีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้จะใส่ ลิตรนะครับ จะใส่ลงไปสามฝานะครับสิบหกลิตรสามฝานะครับ หนึ่ง สอง สามฝานะครับ ครับตัวนี้จะ เร่งการเจริญเติบโตนะครับ ต้นใหญ่ใบอวบนะครับ สามารถไล่แมลงได้นะครับไล่แมลง ไม่ให้มารบกวนพืชของเราได้นะครับ ต่อไปก็จะไปพ่นนะครับ ผสมเรียบร้อยครับ อันนี้พ่นสัปดาห์ละ สองครั้งนะครับ สัปดาห์ละสองครั้ง เร่งการเจริญเติบโต นี้ก็ปลูกได้ประมาณยี่สิบวันนะครับ ยี่สิบวัน ยี่สิบวันแล้วครับ การเจริญเติบโตของพืช นี่เป็นช่วงระยะ กลางๆนะครับ ต้นกำลังเจริญเติบโต วันนี้ครบกำหนด พ่นพอดีครับ ตัวนี้นะครับ สามารถไล่แมลงแล้วก็ รากที่มันเป็นเชื้อรานะครับของสลัดนี้ก็จะหายได้นะครับ อันนี้ส่วนมากสลัดจะเป็นเชื้อรา อยู่โคนต้นแล้วก็รากนะครับ อันนี้ก็สามารถช่วยได้ครับ อี เอ็ม สองรอบ สองรอบก็ได้นะครับพ่นตอนเช้าและตอนเย็นนะครับ ถ้า ถ้าพ่นก็พ่นช่วงเช้าหรือตอนเย็นได้ที่ที่ไม่มีแสงแดดนะครับ เพราะว่าพืช ถ้าช่วงเช้าจะดีกว่า เพราะว่าพืชกำลังอ่า ปากใบกำลังจะเปิด อ่าปรุงอาหารเขาเรียกว่าปรุงรับแสงนะครับปรุงแสงปรุงอาหาร จะดีกว่าตอนเย็น จะจะบอกอีกนะครับว่าตัวนี้จะเป็นสารอินทรีย์ปลอดภัยต่อสุขภาพครับไม่ไม่มีเคมีนะครับเป็น เป็นอินทรีย์นะครับ เป็นอินทรีย์สามารถกินได้เลยไม่เป็นไรครับ ผักที่เราพ่นไม่มีไม่มีปัญหาครับเรื่อง เรื่องสารพิษไม่มีครับเป็นชีวภาพ อินทรีย์ชีวภาพ ครับเรียบร้อยครับมีสองแปลงแค่นี้ครับ <laughs> ครับ อี เอ็ม อ่า นี้ถ้าสนใจก็มีเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ใช้ประจำครับที่นี่ใช้ประจำ ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ